ครับสวัสดีครับ วันนี้ autowoke พาทุกท่านมาพบกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของค่าย Honda ครับนั่นก็คือ Click160 ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเติบโตของ รถมอเตอร์ไซค์ออโต้ครับเมื่อก่อนคลิกเนี่ย เริ่มต้นที่ 110 ซีซีครับวันนี้โตขึ้นเป็น 160 ซีซีซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ย เรามาดูกันว่ามัน โดดเด่นหรือว่าน่าใช้แค่ไหนมาดูกันครับ ครับก็ถือเป็นความเติบโตหรือว่าการเติบโตของ Honda Click ใหม่ครับซึ่ง รถรุ่นนี้เนี่ยเมื่อก่อน 110 ซีซีจากจุดเริ่มต้นตอนนี้ 160 ซีซีครับซึ่งมีการ พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เป็นรถที่มีพละกำลังมากยิ่งขึ้นครับก็ถือว่าเป็นรถที่ ได้รับความนิยมในหมู่คนที่ชอบ มอเตอร์ไซค์ออโต้ในบ้านเราเป็นอย่างดีครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยถือว่ามีการปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้นครับอย่างเราเห็นพวกไฟ LED รอบคันเนี่ย ก็มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดครับ เพื่อให้ได้ความ สว่างมากขึ้นครับการออกแบบพวกไฟหน้าพวก ชุดไฟต่างๆเนี่ยก็ถือว่าได้ความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับก็ พวกไฟเลี้ยวก็ จะ built-in อยู่ในชุด fairing ด้านหน้าครับ กับก็รถรุ่นนี้นี่ มีพวกจุดเด่นๆหลายอย่างครับอย่างพวกที่เป็น ชุด ไฟ แล้วก็มี ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่นนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 157 ซีซีครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ ESP Plus ครับ หรือว่า ตัวเครื่องยนต์ที่จะใช้เกียร์ออโต้ครับตัวนี้ก็ให้พละกำลังมากขึ้นขับสนุกขึ้นใช้งานในเมืองนี่บิดมานี่ออกตัวได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพก็จะอยู่ทาง ด้านเดียวกับตัวเครื่องยนต์ครับ แล้วก็ในรถรุ่นนี้ครับตัวชุดเบรก มันจะมีอยู่ 2 รุ่นครับก็คือ ABS กับตัว Standard ซึ่งตัวชุดเบรกเนี่ยจะอยู่ทาง ด้านซ้ายมือครับซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับตัวเครื่องยนต์เพื่อเวลาเบรกเนี่ยมันจะได้ ไม่เกิดอาการสะบัดปกติแล้วมอไซค์ทั่วไปอย่างพวกเวฟพวกอะไรพวกนี้ดิสเบรกจะอยู่ทางขวามือแต่ว่าของตัว คลิก160เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือครับ กับในส่วนของตัว หน้าปัดครับก็จะเป็นตัวดิจิตอลครับตัวนี้ การสตาร์ทเครื่องยนต์ครับไม่ต้องใช้กุญแจครับกุญแจก็เก็บไว้ในกระเป๋าก็ใช้ ปุ่มบิด เพื่อเปิดเตรียมสตาร์ทแล้วก็กดปุ่ม สตาร์ทที่อยู่ทางด้าน ขวามือได้เลยครับแล้วก็ตัวมาตรวัดก็จะมีพวกข้อมูลต่างๆครับพวก ตัวเลขความเร็วแล้วก็ตัวระยะทางรวมไปถึงนาฬิกาครับที่ มีมาให้ในตัวนี้ครับแล้วก็จะมีปุ่มเซตแล้วก็ปุ่ม select ก็คือเซตใหม่ได้แล้วก็เลือก ปรับตัวไหนก็ได้เช่นกันครับแล้วก็ในรถรุ่นนี้จะมีช่องเก็บของครับ ที่ติดอยู่ที่วางอยู่ใน ตัวด้านหน้าครับก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้ปุ่มเปิดเบาะครับก็ ใช้แค่กดปุ่มก็คือครับ ซึ่งใน ตัวคลิก160ครับก็จะมีกล่องที่ จุถึง18ลิตรครับก็ใส่หมวก ได้สบายๆครับแล้วก็ถังน้ำมันก็จะอยู่ทางด้านหลังครับอยู่ด้านบนที่สูงขึ้นมาครับ ก็พวก เครื่องมือครับก็เก็บไว้ได้ละเอียดไม่เกะกะไม่ เคลื่อนที่ไม่เกิดเสียงดังครับตัวนี้ก็เป็นการจัดเก็บที่ ทำได้ดีครับ กับก็ตัว Honda Click เป็นมอไซค์ที่มีขนาดพอดีครับสำหรับการใช้งานในเมืองหรือว่าการ เดินทางข้ามจังหวัดที่ไม่ได้ไกลมากครับ ซึ่งมอไซค์รุ่นนี้สามารถที่จะพาเดินทางไปได้ด้วยความเร็วระดับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กว่าๆนี่ก็สบายๆเลยครับ กับหลังจากที่ได้ขับ ตัวคลิก160ครับก็เรียกว่า เป็นมอไซค์ที่สร้างความประทับใจได้เป็นอย่างดีครับมอไซค์รุ่นนี้ครับ160 ซีซีเนี่ย จะเป็นเครื่องยนต์ระดับเดียวกับ PCX ครับแต่ว่าด้วยตัวถังที่มันเล็กกว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้คล่องตัวกว่าความเสถียรอาจจะสู้ PCX ไม่ได้ครับแต่ว่าในเรื่องของความคล่องตัวแล้วคลิกเนี่ย ทำได้ดีกว่าครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ 157 ซีซีเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ ดีเกิน คาดสำหรับมอไซค์ขนาดตัวถังขนาดนี้ครับพอได้ตัวเครื่องยนต์ใหญ่ๆแบบนี้ปุ๊บเนี่ย การออกตัวทำได้รวดเร็วครับเวลาเข้าซอกเข้าอะไรแล้วก็ ต้องบิดคันเร่งส่งต่อเนี่ย ตัวคลิก 160 ทำได้ดีมากครับตัวนี้เป็นมอไซค์ที่เหมาะสำหรับใช้งานในเมืองเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็ในส่วนของตัว ระบบกันสะเทือนเนี่ยตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้คลิกเนี่ยน่าใช้ครับเพราะว่าตัวด้านหน้าเนี่ยโช้คอัพจะแข็งขึ้นแล้วก็เวลาเบรกเนี่ยก็จะได้ความ เสถียรก็คือเวลาเราเบรกปุ๊บเนี่ยตัว โช้คเนี่ยมันจะกดลงไม่เยอะแล้วก็การยืดการ ที่น้อยเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวรถไม่เสียการทรงตัวครับแล้วก็ในตัวมอไซค์รุ่นนี้ครับเพื่อให้รองรับกับตัวเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นก็คือยางก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเช่นกันครับทั้งหน้าแล้วก็หลังครับแล้วก็ตัวถัง ตัวเฟรมของมอไซค์รุ่นนี้เนี่ยจะเบาลง ทำให้ ช่วยลดน้ำหนักแล้วก็ช่วยเพิ่มอัตราเร่งที่สามารถทำได้ดีขึ้นครับ ใน ส่วนของการควบคุมรถตัวนี้ถือว่าเป็นมอไซค์ที่ ให้การควบคุมที่มั่นคง ไว้ใจได้ครับทั้งตัวระบบเบรกใน รุ่นคลิก 160 เนี่ยจะเป็น ABS เฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวครับไม่มีด้านหลังครับแต่ว่าก็ถือว่าเพียงพอครับอย่างพื้นทรายแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเบรกแล้วก็ล้อมันจะล็อกปล่อยล็อกปล่อยก็คือป้องกันการล็อกตลอดเนี่ยก็เลยทำให้การทรงตัวหรือว่าการเบรกบนพื้นทรายเนี่ย ทำได้มั่นใจมากขึ้นครับตัวรถจะไม่แถไม่เสียอาการมากเหมือนกับรถไม่มี ABS ครับ ก็ในส่วนของตัวพื้นของที่วางเท้าก็กว้างขึ้นเช่นกันครับทำให้เราสามารถที่จะนั่งแล้วก็วางเท้าได้เต็มที่ครับ มอไซค์รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ตอบโจทย์สำหรับคนเมืองที่ต้องการมอไซค์ได้ความคล่องตัวได้ในเรื่องของอัตราเร่งที่มาอย่างรวดเร็วครับก็คือบิดคันเร่งแล้วก็มาเลยตัว ในตัวมอไซค์รุ่นนี้เนี่ยสายพาน ขับตัวเครื่องยนต์มายังล้อเนี่ย จาก ที่เป็น ชั้นเดียวเนี่ยตัวนี้ใช้เป็น2ชั้นครับเพื่อรองรับกำลังของเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นคือถ้าเกิดเป็นสายพานชั้นเดียวเนี่ยโอกาสที่จะสึกหรอเนี่ยมันจะรวดเร็วครับเพราะว่ากำลังที่เพิ่มขึ้นของมอไซค์รุ่นนี้ครับดังนั้นตัวสายพาน ขับเคลื่อนที่ใช้เป็น2ชั้นเนี่ยก็ทำให้การ ความทนทานเนี่ย ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ก็ เป็นมอไซค์ที่ถือว่า น่าใช้คันหนึ่งครับ สำหรับคนที่อยากได้มอไซค์มีความคล่องตัวสูงแล้วก็สมรรถนะดีๆ ช่วงล่างดีเกาะถนนดีแล้วก็มีพวกระบบ ABS มีความทันสมัยช่องเสียบ USB อะไรพวกนี้ก็ถือว่าตัว คลิกรุ่นนี้มีมาให้ครบครับ